อาสบายดีพี่น้องมาเบิ้งเนาะข่อยเช้าให้มาเบิ้งผัวข่อยแตงดองมันแตงได้จึงงดอันนี้ข่อยเป็นเมียนะเมียถือกฎหมายอยู่นี่ในใบทะเบียนสมรสก็มีอยู่นี่นี่ซื้อผัวข่อยท้าคำลื้อบอกมันเศร้าหลายเทื่อนอะไรประจวบมันก็เ้าจากเทื่อนสีพาไปเบิ้งเขามาเกลีอยู่ไหนฮะเขากำลังมาเกลียเออสีสีมือนี่แม่นมือจันนี่สิพามาเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อพี่น้องเบิ้งไหนสีประจวบนี่มันญากผัวกูนะบอกมันเศร้าหลายเทื่อนแล้วมันบัวเ้า เจ้าบัต้องเว้าวนี่อยากขึ้เมื่อมันรมกันอยู่บ้านพุทธอยู่นี่บัวจบดอกเจ้าบัต้องเว้าเจ้าให้เป็นให้เจ้าหนาทีเ<า>จ้าให้พูดดีระเบียบกฎหมายน่ะแม่นสบแม่เหล้าบัวโป๊ซันต้นหาบุญปีไม่เหล้าน้ำดื่มปฐุมมาทุกขณะผิวได้ทานซื้อครบสามแพ็คแถมฟรีหนึ่งแพ็คที่ฮันโซกใช้มากทุกสาขาเริ่มตั้งแต่ที่สรมบีนาะจจนถึงสะเอ็ดปุระสะปาสองสะเอ็ดนี่น้ำดื่มปฐุมมาน้ำดื่มคุณภาพจากธรรมชาติ